สวัสดีครับ Heroes Hub นะครับ วันนี้ Getter 1 อีกแล้วครับ Getter 1 ตัวนี้เป็นของ King Art นะครับ คราวที่แล้วที่รีวิวไปเนี่ยจะเป็นของ Soul Chogokin ของ Bandai ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นของ King Art สังเกตว่าสเกลตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับ จะค่อนข้างสูงกว่า แล้วก็ดูค่อนข้างที่จะเป็นไม่ original เท่าตัวของโชโกคินนะครับ จะเป็นเหมือนมีดัดแปลงมีปรับเปลี่ยนในบางชิ้นบางส่วนบางลวดลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของ King Art เนี่ยเขาจะมีดีตรงไหนนะครับ ก็ข้างหลังเนี่ยคือตัวกล่องตัวแพ็กเกจที่ใส่มากับ Getter Robo ตัวนี้นะครับ ของ King Art เนี่ยออกมาแค่ Getter 1 นะครับ King Art เนี่ยรู้สึกจะออกพวกหุ่นยนต์พวก Super Robot เนี่ยมาเท่าที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีเกตมาชินก้า มีแกรนไดเซอร์ มีไกคิง ไกคิงรู้สึกจะออกมา 2 เวอร์ชันนะครับ แล้วก็มีตัวจีคตัวจีคก็ออกมา 2 เวอร์ชันนะครับ ของผมมีจีคเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็เป็น Getter 1 ตัวนี้นะครับ ตัวที่ค่อนข้างออกมาล่าสุด Getter 1 ตัวนี้ก็ออกมาเหมือนจะมีเวอร์ชันนี้ แล้วก็ออกมาอีกเวอร์ชันหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรือจีคนี่แหละนะครับ ถ้าจำผิดยังไงขออภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่กล่องด้านหลังกันก่อนนะครับ กล่องด้านหลังนะครับ ขออนุญาตเอา Getter Robo เอาวางไว้ข้างๆก่อนแล้วกันนะครับ กล่องด้านหลังก็จะเป็นกล่องน้ำตาลนะครับ กล่องน้ำตาลมีเขียนว่า Getter Robo แล้วก็ King Arts นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ย ตรงนี้มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะซีลมาเป็นโลโก้ของ King Art นะครับ ข้างหลังตรงข้างๆก็จะมีบาร์โค้ดมาอย่างนี้นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกัน หน้าหลังเนี่ยจะพริ้นมาเหมือนกันก็เป็น Getter Robot เหมือนกันนะครับ ก็เปิดออกมานะครับ เปิดออกมา เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมเอาตัว ที่พลาสติกที่ห่อออกก่อน นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ Getter Robo นะครับจะเป็นอย่างนี้ ด้านหน้าจะเป็นดีไซน์ของ Getter Robot อย่างนี้นะครับแล้วก็มีตัวของ ตัวนี้นะครับตัวหุ่น figure ของ Getter 1 อยู่ในท่า pose ที่ถือ Tomahawk ทั้งสองข้างนะครับ ตรงด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็น ภาษาญี่ปุ่นน่าจะแปลว่า Getter Robot นั่นแหละนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็น ด้านหลังก็จะเป็น หุ่น Getter Robot ของเราถือ Tomahawk นะครับ เป็นดีไซน์คลาสสิกนะครับดีไซน์เก่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Getter Robot เหมือนกันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับก็เป็น Slip Box ครับนะครับตัวนี้ ก็ตัดภาพมาให้ดูเต็มๆนะครับกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์สีทองอยู่ตรงนี้นะครับกล่องจะเป็น slip box slip box ก็คือจะ เลื่อน ขึ้นมาข้างบนได้เห็นไหมครับก็จะเห็น ข้างในก็จะเป็น part ต่างๆนะครับซึ่งตัว Getter Robo ตัวนี้นะครับ จะนอนมาตรงนี้นะครับซึ่งผมเอาออกมาแล้วแล้วก็ part ต่างๆเนี่ยก็คือ part ที่ถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนตัว Getter Robot ทั้งหมดเนี่ยเป็น Damage Version เราก็จะใส่พวกนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูใกล้ๆนะครับ จะเอาให้ดูใกล้ๆดู part ใกล้ๆแล้วกันนะครับ ก็มาดูที่ part ใกล้ๆนะครับก็จะเป็น อย่างนี้นะครับอยู่ในแพ็กเกจ นะครับ ก็ จะมี part มีเป็นตัวหนังสือ Getter Robot อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็น part ต่างๆหัวไหล่ ขาแขนนะครับ part ที่จะ เปลี่ยนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเลื่อยวงเดือนตรงข้างแขนเป็นหน้านะครับเป็นหัว ก่อนจะเปิดมาดูให้ดูที่ข้างหลังกล่องนะครับก็จะเป็นตัวนี้ของ Getter Robo ตัวนี้สามารถที่จะ เปลือยให้เห็นแตก เหมือนเครื่องยนต์ได้นะครับแล้วพอสมมุติว่าถ้าเกิดเราใส่พวก damage part ไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอะไรให้ประมาณนี้ นะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับถาดบนที่ผมบอกก็จะเป็น อะไหล่มาให้เปลี่ยนเล่นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะมีถาดหนึ่งซึ่งซ้อนอยู่ข้างล่างถาดนี้ จะเป็นพวกปีกนะครับ แล้วก็ช่วงที่เป็น หน้าอกท้องนะครับ มี มือมาให้เปลี่ยนนะครับ มือที่มีมาให้เปลี่ยนก็จะมีมือแบบที่เป็น มือ จักรกลนะครับ เป็นเหมือนข้างใน เป็นข้างในแบบเป็น ตัวเปลือยนะครับ จะได้เห็นเครื่องจักรแล้วก็มีมือ damage มาให้คู่หนึ่งมือกำ นะครับ น่าจะเป็นมือกำที่จะต้องถือทอมฮอคอีกคู่หนึ่ง แล้วก็มือแบนอีกคู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น part ต่างๆนะครับ ปีกจะมีมาให้2เวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันนี้ซึ่งเป็นปีกแข็งๆนะครับ ปีกแข็งๆ เป็นพลาสติกเป็นปีกแข็งๆ แล้วก็ มีทอมฮอคนะครับ มีทอมฮอคมาให้ แล้วก็ มีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือของ King Art เราก็ต้องดูว่า ตัวนี้จะต้องเล่นยังไง นะครับ แล้วก็ เมื่อกี้นี้ ข้างใต้ก็จะมา เป็นปีกผ้านะครับ เป็นปีกผ้า ใครชอบปีกแข็งๆ ก็ใช้ปีกแข็งๆ ใครชอบปีกที่เป็นผ้า ก็ติดปีกที่เป็นผ้านะครับ ก็เมื่อกี้ผมลองถอดมานิดนึงแล้วนะครับ ตรงช่วงกางเกงนะครับ ช่วงกางเกง ในของเขาเนี่ย ก็จะเป็น ระบบแม่เหล็กนะครับ ระบบแม่เหล็กดูดกัน นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ จะไม่มีเดือยของ King Art นี่จะไม่มีเดือย จะเป็นระบบแม่เหล็กดูดกันอย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็สะดวกดีนะครับ เป็นระบบแม่เหล็ก แล้วก็ ตรงคอ นะครับ ตรงคอ ตรงข้างหลัง ก็เป็นระบบ คือ ทุกอย่างเป็นระบบแม่เหล็กทั้งหมดนะครับ ก็เวลาเราถอดเราก็ต้อง ระวังนิดนึง ระวังหายนะครับ ทางที่ดีถ้าเกิดเราถอดไว้ เราก็เก็บไว้เป็น เซตเป็นเซตเลยแล้วกันนะครับ ถ้าถอดไม่ดีมันก็ อาจจะเสียหายได้นะครับ เวลาถอดดึงออกมาตรงๆนะครับ ก็ จะได้ตัวเปลือยอย่างนี้เดี๋ยวขอเวลาถอดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเดือยอย่างนี้ นะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยถอดออกมากองไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็จะได้แต่ตัวเปลือยๆแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ตัวนี้อาจจะต้อง ใส่กลับเข้ามาตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตัวเปลือยๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากได้หัว ตอนนี้หัวของเขาเนี่ยจะเป็นหัวตรงนี้ นะครับหัวของเขาจะเป็นหัวตัวนี้ ถ้าเราอยากได้หัวเปลือยๆเนี่ยเราต้องไปเอามาจาก ตัวนี้ครับ ต้องไปเอามาจากตัว damage นะครับ หัวตัวนี้นะครับเราจะเอาไปใส่กับตัวเปลือยตัวเมื่อกี้นะครับ เราก็จะต้องดึงตรงนี้ออกก่อนเป็นแม่เหล็กนะครับดึงตรงนี้ออก วางไว้ก่อน ก็ดึงตรงนี้ออกเป็นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็ง้างตรงนี้ออกมา ง้างเปลือกตรงนี้ออกมาปุ๊บ จะเป็น2ตัวประกบกันอยู่นะครับ เราก็จะได้หัวของเขาแล้ว นะครับหัวซึ่งเป็นหัวเปลือยๆของตัว Getter 1 นะครับ สวยเลยทีเดียว นะครับ เหมือนพวกนกฮูกยังไงไม่ผิด จะสังเกตได้ว่า ตรงนี้ เหมือนจะเป็นห้องบังคับเห็นไหมครับ ถ้าไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะ ถ้าผิดพลาดอะไรขอประการถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนจะเป็นเหมือนห้องบังคับ แต่ถ้าจำไม่ผิดผมห้องบังคับอยู่ตรงหน้านี่แหละผมไม่แน่ใจตรงปากหรือว่าตรงนี้นะครับก็เปลือยมาแล้วนะครับสวยงามนะครับสวยงามเลยสวยงามกว่าที่คิดนะครับ ใครอยากจะโชว์ทั้งอย่างนี้ก็ โอเคเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นกลไกตัว mechanic ของตัว Getter 1 ตัวนี้ นะครับ สวยเลยทีเดียว มันก็แปลกตาไปอย่างหนึ่งเหมือน เรา ซื้อหุ่นมาตัวหนึ่งแล้วเรา ได้ตัวใหม่ซึ่งมันต่างจากเวอร์ชั่นเดิมนะครับ เราจะผอมๆเพรียวๆนิดนึง แต่สิ่งที่พอผมเปลือยออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็คือตรงนี้ ตรงช่วงนี้ช่วงท้องนะครับ เพราะจะเห็นว่าเป็นเหมือนก้านเดือยบางเล็กๆไม่ใหญ่ ถ้าเกิดเราโยกไปโยกมาเนี่ย ขยับมากเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ หักได้นะครับ เห็นไหม คือแกนเขาเป็นพลาสติกแล้วมันจะ เสียวไส้อยู่ทีเดียวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าพูดถึง detail แล้วสวยมากครับ นะครับ อันนี้ผมวางนอนให้ดู detail นะครับ detail ของตัว Getter 1 ตัวนี้ นะครับ สวย เดี๋ยวจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ สวยทีเดียว มันทำให้ผมรู้สึกว่าหุ่นตัวนี้มันเป็นจริงเป็นจังดีนะครับ มันสามารถที่จะ ทำให้เราเชื่อได้ว่าเนี่ยคือหุ่นยนต์ super robot นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะใส่พวก damage part เนี่ยเราก็เอาพวกเปลือกของเขาเนี่ยมาใส่ พวก อะไรต่างๆตรงนี้นะครับมาใส่ นะครับ ก็เราก็จะเปลี่ยนความรู้สึกเป็น damage ไปเลย นะครับ ก็เป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งซึ่ง ทำให้ หุ่นตัวนี้มีความพิเศษเราสามารถเล่นได้ 3 เวอร์ชันเลยทั้งเวอร์ชันเปลือยเวอร์ชัน damage อย่างนี้ซึ่งผมไม่ได้ประกอบให้ เต็มนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบทุกอย่าง กลับสู่สภาพเกือบจะปกติแล้วนะครับ การประกอบเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าชิ้นส่วนเนี่ย นะครับ จะมี ด้านบอกไว้ด้านในไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า นะครับ อย่างตัวนี้ จะเป็น R ก็คือด้านขวานะครับ เราก็จะรู้ว่าถ้า R ด้านขวาเนี่ยก็ต้องไปด้านขวาของหุ่นก็คือด้านนี้นะครับ เราก็จะใส่ลงไปนะครับ แต่ถ้าเป็น L ก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับ การประกอบไม่ยากเลยครับนะครับ แล้วก็ ผมจะเปลี่ยนเป็นมือกำที่ใส่ทอมฮอคนะครับ ก็คือแล้วก็ง่ายๆเลยทอมฮอคตัวนี้แล้วก็สวมเข้าไปเลย นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดมือที่เป็นมือเปลือยเนี่ยออก แล้วก็จะใส่เป็น ให้ตัว Getter ผมถือทอมฮอคแทนนะครับ สำหรับแขนของ Getter นะครับ ก็จะใส่ง่ายๆ ก็คือเราจะถอด ตัวแขนตัวเนี้ยนะครับ ถอดออกมา ก็จะเป็นลักษณะจอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเอาไอ้ตัวแขนที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะ เป็นรูจอยอย่างเงี้ยใส่เข้าไป ดันเข้าไปพอลงล็อกก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัว Getter Robo นะครับ ส่วนปีก นะครับ ใครที่ต้องการปีกที่เป็น ปีกแข็งๆอย่างนี้ ก็ แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครต้องการปีกที่เป็นผ้าเงี้ย ก็แล้วแต่ชอบเลยแล้วกันนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมมีตัว Getter ที่ปีกข้างหลังเป็นแข็งๆแล้วผมจะขอเปลี่ยนเป็นผ้านะครับ เป็นปีกผ้า ปีกผ้านะครับจะเป็นลวด นะครับ ดัดได้ นะครับ ดัดเป็นลวดอยู่ตรง นี้ตรงชายผ้า ทั้ง3มุมนะครับ จะดัดได้ เวลาจะใส่ปีกผ้าเราก็ต้องใส่ไปตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาตัว แม่เหล็กด้านหลังเนี่ยนะครับ สอดไว้ในนี้ก่อนก็ได้ สอดไว้ในแม่เหล็กตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ สอดไว้ตรงนี้ แล้วเราก็จะ ใส่ไว้ แล้วเราก็จะประกอบ แม่เหล็กเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ขอขยายนิดนึง นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ปีกผ้าของ Getter Robo ของเรานะครับ สามารถดัดได้ จะให้ เป็นยังไงก็แล้วแต่ หรือจะให้มา ด้านข้าง ก็แล้วแต่เราจะดัดนะครับ หัวของ Getter Robo นะครับ หมุนได้ 380 องศาแน่นอนนะครับ แขน ก็ได้ประมาณนี้ 90 องศานะครับ แขนที่งอ นี่ได้ประมาณ เกือบ 90 องศานะครับ เวลา ที่เราขยับจะมีเสียงกิ๊กกิ๊กกิ๊ก นะครับ แขนตรงนี้ขยับ มือตรงนี้ขยับได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมถอดอันนี้ออกก่อนแล้วกันหลุดอีกแล้วนะครับ ตรงช่วงลำตัวตรงช่วงขาก็ประมาณนี้นะครับ ขานี้ก็งอได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ขยับประมาณนี้ครับ เอวก็บิดได้ นะครับ แต่ผมขอแนะนำว่าช่วงเอวเนี่ยเห็นแกนแล้วใช่ไหมครับ แกนที่มันเล็กๆ อย่าไปขยับเลย นะครับ เสียวหักเปล่าๆนะครับ เมื่อกี้มีทริคนิดนึงนะครับ เวลาที่เราติดตัวผ้าคลุมเนี่ย นะครับ มันจะอยู่ ข้างนอกตรงนี้นะครับ เราจะต้องใช้เล็บของเรากดเข้าไปให้มันจม เห็นไหมครับ ให้มันจม เขี้ยวเข้าไป นะครับ ให้มันจมเขี้ยวเข้าไป มันถึงจะ ให้ตรงตัวแป้นตรงนี้โผล่ขึ้นมาค่อนข้าง เยอะนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้สวมมันแล้วมันจะได้ไม่หลุดนะครับ พอเรา กดลงไปเสร็จปุ๊บ พอเราสวมไปปั๊บ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาละ นะครับ ขอ เวลาติดตั้งนิดนึงนะครับ มันอาจจะ ยากสักนิดนึงตรงนี้ ต้องให้มันลงล็อกจริงๆโอเคครับ ลงล็อก นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ความงดงามของตัว Getter Robo ของ King Art กันนะครับ ก็จัดว่าเป็น figure ที่มีความงามใช้ได้ครับ การประกอบเล่นก็ค่อนข้างง่าย เพราะว่า ใช้แม่เหล็กเป็นตัวประสาน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เมื่อกี้ผมลองจับเล่นดู นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะหลุดง่ายเหมือนกัน เวลาใช้แม่เหล็กเป็นตัวประสานเนี่ยนะครับ หรือไม่อีกทีหนึ่งถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแม่เหล็กเสื่อมเนี่ย มันก็จะ อาจจะต้องลำบากซ่อมกันสักหน่อย นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ สวยนะครับ จะมองเห็น ลูกเล่นที่เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำทั้ง mechanic ข้างในทั้ง ลูกเล่นของ การออกแบบนะครับ ครับสุดท้ายนี้ สิ่งที่ ต้องการสำหรับตัว figure ของ King Art นะครับ เท่าที่ผมมีมานะครับ ทั้งจีกทั้ง ตัว Getter ตัวนี้ก็คือ stand ครับ ขาตั้ง จริงๆเขาก็ยืนได้แหละ แต่ว่าถ้าสมมติมันเป็นผิวที่มันไม่เรียบอย่างเงี้ยนะครับเขาจะหงายไปข้างหลังเมื่อกี้ตอนที่ผมก่อนที่จะ set up แล้วมายืนให้ดูเนี่ยก็หงายไปเหมือนกันนะครับ สำหรับความสวยงามของตัว Getter ตัวนี้ ผมให้ที่ A ลบ นะครับ แต่สำหรับการขยับเล่น ผมให้ ประมาณ ถ้าไม่ติดตรงที่ชิ้นส่วนมัน หลุดง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมให้ประมาณ B ครับ นะครับ ถามว่าตัวโชโกคินตัวเนี้ยเล่นสนุกกว่าไหม ตัวเนี้ยเล่นสนุกกว่านะครับ ขยับได้ไม่ต้องกลัวหลุดมากกว่า แต่ด้วยฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันของตัวการประกอบการ ที่ต้องแบบสามารถแปลงเป็นได้3ร่างทั้ง damage ทั้งร่างเปลือยทั้งอะไรเนี่ย ผมว่าตัวนี้ยังไงก็คุ้ม นะครับ แต่ถ้าต้องการแบบคลาสสิกเลยเวอร์ชันคลาสสิกคลาสสิกเลยก็คือของโชโกคินตัวนี้ นะครับ ก็ เป็น อีก ความเห็นหนึ่งเก็บเอาไว้พิจารณานะครับ สำหรับคนที่คลั่งไคล้ Super Robo หรือว่า Getter 1 นะครับอย่าง ผม นะครับคลั่งไคล้ Getter 1 Getter 2 Getter 3 นะครับแต่ว่าของ King Art ออกมาแค่ Getter 1 นะครับคิดว่าไม่น่าจะออก 2 กับ 3 นะครับเพราะว่า ไม่น่าจะ ดูแล้ว การตลาดหรือว่ากระแสความดังไม่น่าสู้กับ Getter 1 ได้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ย ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอ ตัวอะไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยว มาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ